สบายดีจ้าพี่น้อง
อยากจะไปกินบะหมี่กัน
เนาะ
อาหารแรงจ้าพี่น้องมีปุ่นแมงจักจันพี่น้องแมงแข้งขัวนางจักจันแล้วก็มีปิ้งปลาจ้าพี่น้องจ้ามากินข้าวนำกันเด้อ
แบบ
บ่หมดได้นะโอ้ยจะเป็นตาสั่งเถอะลูก
แบบ มันไปดีป่าลุงกินข้าวนั่นลูกเรือ
ของมือ บอกตัวเป็นอะไรครับเนี่ยนมกับเบิดหนาอ่อน
แม่มาดูมานั่งชิมานั่งต่อหมอบแล้วเมื่อกี้แต่นางปอกโลกอยากมานั่งกินน้ำนะ
อ้าว อย่าปีนลูกอย่าปีน
เออ หากบสลวดกับแนวกินเนาะ
อืม
หากบโดดคูบโดดคั่วกีบนะไปเหี่ยใส่อีกเลยใจเทื่อเด้อค่ะ อันหนึ่งอยู่ขางเฮือนอยู่เฮือนหลุมผู้
รถก็อยู่ข้างดอกไม้เพิ่นเด้อบักคอมเอาไปเชื่องเนาะเก็บขาเมียนในเฮือนแน่
ยายเงิงลองเตาแก๊สพี่น้องเอ้ยน้องอีไปไก่ก็ไหลออก
อยากไปกันพูดไม่กี่
ไม่ร้อยกับไว้ห้องเตาแก๊สเอาเรื่อง
เนี่ยมามอดมามอดชุมามอด
หัวแมงขนูน
มอดมอดให้มันเย็น
มันบอกว่าหรอกแม่เอ้ยเอาผ้าฟังไร
ย่าน บ่ย่านอีหลา
ปิดแล้วบ่เนี่ยปิดแล้ว
ย่านอีหลาใกล้
อ้าว
มันเชื่อก็ลองเปิดบางทีมัน
ยายเงิงฮากะมาแต่ผูกแค้นน้องเติ้นพี่น้องเอ้ยหลับน้องเติ้นเป็นลูก
พี่น้องหันหาเลย
บ่ค่อยอยู่ดีปานใดมีแต่ไข้
เบิ่ง
นี่คือแบบ
มีผ้าฉินผ้าแพรเพิ่นอยากได้แม่อยากได้แม่เฒ่า <coughs> ยายเงิงไปผูกแขนหลับจับเอา เป็นลูกยายเงิงเหรอได้พี่น้องมัน
อืม
บ่แม่นลูกอัน
ไป บ่จะไปหอดแต่หายย่าน
โอ้ย
จักย่านจักหยังเมื่อแล้วแม่แล้วนี่แม่ยายแม่สิมาเอาไปลูกเพิ่นก็เออบัดมาผูกแขนเด้อมาเว้าว่าหาบเอาเพิ่นเป็นลูกเป็นเต้าเฮิงเติบเต้าหายย่านจักย่านจักหยัง
เออ บ่เคยเห็นหน้าเฮ้ย
อืม
น้องเติ้นเป็นลูกยายเงิงเลยพี่น้องบัดนี้
ปล่อยไปไม่หายอย่างเดียวนะ
อืม
มันหยอกเหรอ
บ่มันไข่อยู่มันโตเห็นอยู่ อ่าเขามากินอัน
จะว่า ยุกิก็รับประทานยามื้อมื้อคืนนี่กับมื้อเช้านี่
อืม
ยังพี่
เห็นไอพี่น้องไอแคกๆ
เออ เออ
กินหยังอะ
ๆไอแคกๆก็เลยจัดยาให้เพิ่นกินซะ
กินหยังอะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
บ่ได้ได้พี่น้องเอ้ยเที่ยวแต่อยากไข้แล้วก็บ่ไหว
มันมา
แม่
ปานใด
สั่งเด้
กินข้าวกินข้าวพี่น้องมาเด้อบ่าวบ่าวใจ
มาเด้อแม่บ่ทันยักของมากินกล้วยกินหมักโม่มากิน
เอ้ยบ่จะส่ง ไผกิน
หมักโม่ก็เบิดเปียงหนึ่ง
ไผกินน่ะนะ
หึ
ผู้กิน
แม่บ่ทันยากเราอ่ะเนี่ยเราขึ้นมากินหมากโง่กินหมากกล้วย
อืม
เราบ่ได้ว่าเอากับเจ้า หูหนวกอีกเลยเอาหูไปไว้อยู่ใช่พี่ภาษาแล้วบ่ <laughs> พังหูเรื่อง
มาลูก
มันยังคือกะว่าคือปลาบ่ทันเน่ากะ
หมายปอดอีร้อยไปตัวหนึ่ง
อืม
ปวดหัวหน้าเนื้อแต่เบื้องว่ะ
อื่นถ้าสิอื่นสิเอาหมกผีกมาตำใช่ไหม
มันบ่จ้าง
อื่นเช้า มันบ่จ้ามันบ่แซ่บ
มาพริกเข้าเจ้าเห็นแล้วเนาะคือบ่เผ็ดค่ะตามขึ้นยังเผ็ดอยู่บ่
เยอะ
อืม นั่นไปใกล้
เออคือนะ
นั่นไปใกล้เตาแก๊ส
ใส่โลดหักตีนเลยมัน
ฮะเออ
ครับมันก็บอกเขาแล้วปีน
นี่กระดูกเนื้ออ่อนไง
อืม
มันอ่อนจำได้มันก็บอกเขาไปเบิ่ง
แม่นพันอยากคันอยากสิกิน
เอาบอกกินจ้ะ
กินอยากกิน
เอามานะ
กินกับข้าวมันไหม
เพื่อหาเรื่องกินตัวไข่นะ
อืมนี่เจ้าผูลาย
นั่นเองโอ้ย คือแต่ได้ขี่เอ้ยไปเอามาฉันอยากกินน้ำนะ
โอ้ย
ไปเอามา มาเห็นได้นี่หมอมันกำลังสิมอละแนมเบิ่งขวดพวกมามาพอไปกิน มาพี่ มาพี่
แบกทุกหน้ำ
มาใกล้ๆพี่
ถ้าอยากกินนะแบกทุกหน้ำมันเนาะ
จะกลัวมั้ย
อืมแต่ความไวอยากกินนะถือทุกหน้ำไปใส่โลด
เอาอีกบ่
แซ่บปะ
มาโล
กินก็แซ่บปะ
ตีให้ยังมันเจ็บน่ะไอ้ตี
ถ้าขวให้แม่งแข้งกับคมแม่งแข้ง
มันขนุนเนี่ย
ปิ้งข้าวโพดบ่เนี่ยปิ้งข้าวโพดบ่
อืม
ถึงบาทเดียวปลานนจันทร์สี่หาโต
ไอ้นั่งไอ้นั่งไปบายหัวน่ะนะ
มันน้ำหอยหน่อย
นี่ตัวทำแค้นอยู่นี่
ไปมาไปมาเอาออกมา โอ้โห
เราย่าน
ปลาปลาน้ำมันหน่อยพอดี
ปานมาเปิดเป็นอยู่
น้องนี่ผมมีแต่ปลาจีนวานลงเต้นเป็นดงเด่งดงเด่ง
กาดบ้างเลย
อืม
ไปยัง
ยังบ่หาจะล่ามลงเลย
น้องนั่นมีแต่ปลานนจันทร์กับพวกกันปลาคามัน
มาแม่
อ่า
อาย้อน
อืมมา
มันแบ่งโซนกัน
พ่อไม่ชมนะเอาไปตาลนะมาใส่เนาะพ่อหาน้ำเย็นน้ำน่ะ
เรื่องนำนะมันเสียวฮักเลยนะ
อืม
ตอนมันดีดี
อะไร
เอามาซักไว้นะ
อืมเอามาชักมาชิกเมียนประมาณส่งมันหนักเนาะ
คนจักจัดนะคือบ่ได้กิน
ฮะ
เออเออ
เออเออเออ
เออเออ
อืม
ไม่ยัง
แพง
เอา
อืมอุ้ยว้าวดูดิทำลาย
บอกว่าเอาเนี่ยเห็ดแจ่ว
นางอีคันกินบ่ได้ก็บ่กินเด้อลูกคันกินบ่ได้ก็บ่กินเด้อ
มันเผ็ดนะฮะ
แห้งๆอันนี้พ่ออยากหนกกิน
ลวกปากได้บ่แล้วปากลอก
แซ่บอยู่ค่ะพ่ออยากกราบกินพวกกิน กินอีกบ่ละอับ
อืมโบราณพ่อเดี๋ยว
บ่มีวันละอับ
โอ้ได้เกิดงามแต่เฮ้ย อืม
ทำบ่แซ่ออก
อืม
แต่เรื่องแล้วตัวผู้
ลืมแซ่
เกือบโอ้ยเซ่แล้วแม่งแข้งแม่งขนูนจะจีขัว
แซ่มัน
ลืมแซ่
วัว
ให้มันเหี่ยว
อืม
มาช่วยกับกัดลองกัดกินได้ไข่มันก่อน
เออเออ
จะบ้างามมดไม่เป็นไร
นี่นะจะว่าหมอหอนนะ
บะ
ลูกแถวฮัก
ไม่เป็นไรเพชรเยอะ
อืม
มันถือตัวบุเพชรบางตัวเหนียวมันบอกออกเปิด
เขาบอกเป็นเนาะหัวจักตัวมันโตเหี่ยมันบ่ออก
มักสไลเดอร์ฮะก็ได้ขึ้นนึงเนาะสองมาแรง
มาเด้อมาเด้ออุ้ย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 
สามหมื่นก็
ฮะ
อุ้ย
สามหมื่นนี่เอา
มีอันเดียวบ่
อย่างเดียว
ปีน่ะจักอันก็สาม
สองอะ
ปีน่ะได้
อืม
หาว่า
พี่ก่อนนะครับ
สอง
หาว่าทั้งเฮือนปารีก็มีค่ะ
พี่ก่อนนะช่องอันบอก
เพื่อนเบลลี่เข้ากับเมื่อโอ้ย
เขาเมื่อบ่อ่ามาคนเก่งทั้งนี้
อืมแต่แท้มันก็มาสามวงอันนี้มันเหนื่อย
อาหารมือมีแต่แนวแซ่บๆพี่น้องเอ้ยป่นจักจั่นปิ้งปลาตำแจ่วหมักพริกดิบ
เด้อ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 
ขัวแม่งขนูน ขัวแมงแคงขัวจักจั่นอืม
ซื้อแก้วอะไรมาซื้อเยอะเบิ่ง
อืม
ยังบอกคือ
มันมักแล้วเตาแก๊สมา
อืมเรียบร้อย
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ก็ย่านย่านแต่ย่านย่านแต่อีกย่านแต่อีก
ห้องมาจ้ะลูกห้องมา
อืม
ห้องมา
เผ็ดบ่
อืม
ใช่ไหม
ชุกเบิดลิ้นอืม
มาห้าม มาห้ามมันถือแต่ตัวนะตัวเขา
มันเลือกเอา
เอาล่ะเอาตัวมันเบงเบงเลยเอา
อ่ะก็แดงกลแดงแดงแห้งๆหน่อยเนาะเนี่ยอย่าไป
ตัวได้น้อยดอก
โอ้ยมันก็ยอดจะเอื้อเลยเฮ้ย
อืม
คมเยอะให้เยอะ
อืมมึงเอ้ยมึงเพอเด้อ
ให้เยอะ
ฮะก็เห็นก็ครับ
เจ้าบ่จักตัวแม่บ่เอ้าอืม
อืม
บ่
เอ้าตัวแม่นี่นะ
อืม
เอาไม่เอา
บ่ต้องบีบนั่นนั่นดอก
บ่นะ
นี่นะนี่นะ
เกะเกะ
โอ้ย
บีบมันบ่
อีบอกกับพระเจ้ากูแม่อีบอก
ยับ
ก็แม่ก็ก็ยัง
เบิ้งสิเลือกให้พอกับลูกอย่าพึ่ง
ก็เหลืองๆนะ
เอานี่
อืมเอามา
เบิ้งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งยากมันบ่เบิดดอก
ค่อยค่อย
พอละเพิ่งอะไรกับตัวหนึ่งครับ
ฮะ
นี่เราไปกินข้าวมันก็เห็นกล้องอ่ะ
กินไปดูเพิ่งจะกันรับข่าวบ่มี
บ่มีกระบอกเพชร
อิ่มหรือนางงามหืมโอ้ย
เป็นยังอยู่
เพื่อนค่ะ
ตกเด้อ
อืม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 ตัวนี้
นี่นี่จนเช้าแล้วปูมันบ่กินได้ไว้เฮ็ดแจ่ว
บ่มีนะจ๊ะ
อืมพอจำแจ่วลูกพอไปก่อน มันแข็งพอจำแจ่วใช่
ตั้งกับตั้ง
จับเอากินเล่นก่อนมั้ยล่ะ
ตั้งกับตั้งทางสีแข็งเจ๋งแข็ง
ใช่ใช่
เออสิตำสิเอาอันพริกมาหย่องใหม่บ่บ่ได้เลือกบ่ผ่าน
มันตาม
ทำแต่ครับเรื่องแข้งเยอะ
ก็จะรอด
ใครจะไปใส่ใครจะไปใส่ไม่แข้งไม่กับจักจับ
เออมันเบิดเผ็ดเผ็ดบาด
น่ะ
เอายังอยู่เหรอ
อืมแม่นบ่เลย
ไปไปไป
เออตำแจ่ว
เอาตัวหนึ่งพอ
ไป กินฟื้นไป
พอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี
อาตัวหนึ่งอะพ่อลูกมัน
สบายดีป่ะลุง